ใหม่ทั้งชุด ใหม่ทั้งตัว
วันนี้มูลค่าของคุณกี่บาทคะ ไม่สามารถประเมินค่าได้ วิธีใหม่แห่งการ อาบน้ำแปรงฟัน ตอนแรกกะเอากัวซาไปด้วยแล้ว
โอ้โฮมันจะเกินไป
สวัสดีอมก๋อย ถึงแล้ว เป็นไงบ้างคะมาอมก๋อยครั้งแรก
มันก็ดีค่ะเรารู้สึกเหมือนแบบ มันมีที่ ที่เราไปไม่ถึงอีกเยอะเลย <laughs>
นี่เรากำลังจะเตรียมอาหารมื้อกลางวันนะคะ ขึ้นไปข้างบน เพราะว่าเราจะกินข้าวกันอีกทีคือตอนเย็น
เที่ยง
เมื่อกี้ลุงเขาบอกว่าอะไรนะ
ฮะใครลุง
มีคนไข้รออีก 500คน
อ๋อมีคนไข้500มีคนไข้รอ500คน
ตอนนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ข้างล่างไม่มีแล้วค่ะ <laughs> ก้นหันไปข้าง
หักไปแล้วก้นกบ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง
เดินไปเดินมา
หมู่บ้านที่เรา ตั้งใจกันนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณแอน
โอ้
โอ้โหนึกว่าขายไอติม
ซ้อมขายไอติม
เอาทุกคน ทำไมดูแห้งจังวะ ในที่สุดเราก็มาถึงโรงเรียนแล้วเป็นไงบ้างคะ
เป็นยังไงไม่รู้แต่สามบอก40 กิโลเหมือนสัก100 โลอ่ะ
ร้อนถอดกัน
สวัสดีแล้ว
เราก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้คือโรงเรียน ที่อมก๋อยนะคะ ตอนนี้อาการมันเป็นยังไงคะ
ขาเหมือนแบบ เสียทรงอ่ะคือมันถูกบิดหนีมาแล้วก็แบบยืนตรงเนี่ยตรงนี้คือแบบมันปวดไปหมด
อ๋อต้องถอยไปไหม
สวัสดีวันอาทิตย์สีเหลือง <laughs> เหลืองตั้งแต่หัว ตัวเสื้อของอ๋อหมองพลอย
มีอะไรเป็นของตัวเองบ้าง
<laughs> มีทั้งเนี่ยทั้งชุดแล้วของเราเอง
อยู่วันที่2แล้วเป็นไงบ้างคะ
<laughs> ก็ดีค่ะก็รู้สึกเหมือนแบบ ได้เปิดโลก มาดูว่าค่ายอาสาจริงๆจังๆเขาทำกันยังไง <laughs> ปกติเป็นแบบค่ายอาสาสัมพันธ์นิดหน่อย <laughs> เน้นเที่ยวไม่เน้นทำแต่อันเนี้ยเน้นทำไม่เน้นเที่ยว <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเรามาด้วยกันนะหมอบิว เขาต้องการแพทย์แผนจีนอย่างมากเตรียมมือไว้
ฝังเข็มมือเป็นระวิง
<laughs> ฝังเข็มประมาณ500เข็มแค่นั้นแหละ <laughs> มีความเข้ากันมากอะ
วันนี้เขาตีเหลืองนะพี่พลอย
เออไม่แล้วแบบคนเดียวอะ3สี คืออะไรก่อน ตอนทำไม่ได้คิดไง แลกกันได้ปะ
ลมหนาวพาโบโบยพิงดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลทุลากันดังโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูสองคนคุณครูเสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยแยกแตกต่างกัน โรงเรียนของหนูอยู่ไกลไกลไกลอยากให้คุณหามองโรงเรียนของหนู ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูสองคนคุณครูเสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยแยกแตกต่างกัน โรงเรียนของหนูอยู่ไกลไกลไกลอยากให้คุณห้ามมอง โรงเรียนของหนู ขอบคุณที่การุณาสละเวลานำของมาให้ว่าหนูไม่มีอะไรว่าหนูไม่มีอะไรมีแต่น้ำใจขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ
ยังไงบ้างคะคุณหมอวันนี้
สวัสดีค่ะ มาค่ายอาสา <laughs> สบายดีค่ะ สนุกดี เหนื่อยหน่อยแต่ก็สนุกค่ะตะกี้น้องเขาร้องเพลงซึ้งมากน้ำตาซึม
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะสองคน
ไปที่หมู่บ้านอะไรเอ่ยก็ไม่รู้ค่ะ แม่อะไรนะแม่นงแม่นงค่ะ
แม่ลงหมู่บ้านแม่ลงอ๋อ
ต้องไปอีกสองหมู่บ้านนะคะจนถึงจะลงดอย
อ๋อ
วันนี้วันที่10เท่าไหร่12พฤศจิกายนนะคะ ฝึกเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ
พี่อ้นคะโบกมือนิดนึง
วันนี้นะเราไปมา 2-3 ที่ เราไปมาหลายที่
วันนี้ที่ไหนวันนี้เรามาที่ไหนเนี่ย
เราจำไม่ได้สักที่เลย <laughs> แต่เรารู้ว่าที่ที่เราไปคือที่ที่ในหลวงรัชกาลที่9ค่ะ ท่านเสด็จไปเจอชาวกะเหรี่ยง เราก็ดีใจมากเลยที่ได้มา แล้วเมื่อเช้าคือน้ำตาซึมเลยอ่ะ บ้านของหนูอยู่ไกลไกลไกล
ยังไง
อ๋อนึกว่าโดนยาหมอง
น้องร้องเพลงให้
มันแบบ ร้องเพลงให้มันสัมผัสสะเทือนไปถึงข้างในอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า ชีวิตที่แบบคนบอกว่าลำบากลำบากอ่ะอยากจะให้มาประสบการณ์แบบความลำบากที่นี่แล้วแบบเหมือนใครที่แบบ ใช้ของกินฟุ่มเฟือยหรือแบบซื้อของที่มันไม่จำเป็นอะอยากจะให้แบบมาสัมผัสธรรมชาติจะได้กลับไป back to basic แค่ปัจจัยสี่เราก็อยู่ได้แล้ว
อันนี้จำเป็นไหม
<laughs> ขนมไม่ต้องกินเยอะอย่างเงี้ย
อันนี้จำเป็นไหม
กินข้าวให้หมด
หมดข้าวกินหมดแล้วมีขนมด้วยเราขาดน้ำตาลไม่ได้
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวภูเขาแม่ฟ้าหลวงค่ะ
แอบดูอะไรวะ
ไม่ทันเลยไม่ทันเลย
<laughs> บ้านแม่ลงค่ะ ที่นี่นะคะ สมเด็จพระเทพท่านเสด็จลงมา ทำให้แบบชาวบ้านอยู่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกเหมือนแบบ ดีจุงได้มาอะไรอย่างนี้ แต่อย่างตอนเนี้ย
เห็นฮอที่แบบว่าไอ้นี่ด้วย
แล้วก็เราผ่านลานฮอของสมเด็จพระเทพด้วย แต่ตอนนี้มีวัวอยู่2ตัว
ผูกแบบเท่ๆด้วย
<laughs> ผูกไว้เป็นไม้กั้นแล้วก็เอ๊ะสงสัยทำไมต้องมีไม้กั้นนะ อ๋อ รู้แล้ว เป็นลานฮอลงนี่เอง ตอนนี้เรารอคนไข้ค่ะ แต่คนไข้ยังไม่มาเหลือแต่เนี้ยค่ะ จิตอาสาทั้งหลายแหล่ นั่งตรงนั้น นั่งตรงนู้น
เมื่อกี้ที่เราเห็นไม้กั้นก็คือเป็นระบบออโต้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>